เคยสงสัยไหมครับว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หากเรามองย้อนกลับไปดูเส้นทางชีวิตของผู้ที่ประสบความสำเร็จระดับโลก หรือคนที่สามารถพลิกหน้ามือเป็นหลังมือให้กับชีวิตของตัวเองได้ เรามักจะพยายามมองหาเทคนิค วิธีการ หรือเครื่องมือภายนอกที่พวกเขาใช้ แต่ความจริงแล้ว กุญแจดอกแรกที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่มันซ่อนอยู่ลึกภายในจิตใจของพวกเขาเอง วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับหลักการแรก ซึ่งถือเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงชีวิต หลักการนี้ไม่ได้พูดถึงความเก่งกาจหรือพรสวรรค์ แต่เน้นไปที่การสร้างแรงขับเคลื่อนภายในจิตใจ ผู้เขียนได้พาเราดำดิ่งลงไปสำรวจความจริงที่ว่า มนุษย์เราทุกคนมีพลังงานแฝงที่มหาศาลซ่อนอยู่ แต่พลังงานเหล่านั้นมักจะหลับไหลและไม่ถูกนำออกมาใช้ หากขาดสิ่งกระตุ้นที่ถูกต้อง สิ่งกระตุ้นที่ว่านี้ไม่ใช่แค่ความอยากได้ หรือความต้องการเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่มันคือการค้นหาความปรารถนาอันแรงกล้า ลองจินตนาการถึงรถยนต์ที่หรูหราและทรงพลังที่สุดดูนะครับ ต่อให้เครื่องยนต์จะดีแค่ไหน ระบบช่วงล่างจะยอดเยี่ยมเพียงใด แต่ถ้าหากในถังน้ำมันว่างเปล่า รถคันนั้นก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้แม้แต่นิ้วเดียว ชีวิตของคนเราก็เช่นกัน ความปรารถนาอันแรงกล้า เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงชั้นดี ที่จะถูกเติมเข้าไปในจิตใจ เพื่อจุดระเบิดให้เกิดการลงมือทำ ความปรารถนาในระดับนี้จะทำหน้าที่เป็นเข็มทิศและขุมพลังในเวลาเดียวกัน เมื่อคุณมีความปรารถนาที่ชัดเจนและรุนแรงมากพอ มันจะเปลี่ยนจากคิดเป็นนามธรรม ให้กลายเป็นการกระทำที่เป็นรูปธรรม มันจะผลักดันให้คุณตื่นนอนในตอนเช้าด้วยความกระตือรือร้น มันจะทำให้คุณมองเห็นโอกาสในขณะที่คนอื่นเห็นแต่อุปสรรค และที่สำคัญที่สุด มันจะทำให้คุณยืนหยัดอยู่ได้ในวันที่เจอกับความล้มเหลว ผู้เขียนกระตุ้นให้เราทุกคนตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจังว่า อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าดี หรือสิ่งที่คนอื่นบอกว่าควรทำ แต่เป็นสิ่งที่เมื่อคุณนึกถึงแล้ว หัวใจของคุณเต้นแรง เลือดในกายสูบฉีด และคุณพร้อมที่จะแลกด้วยความทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อให้ได้มันมา เมื่อคุณค้นพบเชื้อเพลิงนี้แล้ว กระบวนการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต จึงจะเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง เพราะการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากการนั่งรอโชคชะตา แต่เกิดจากการที่คนคนหนึ่ง ลุกขึ้นมา ลงมือทำด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่นที่มอดดับ ดังนั้น ในช่วงเวลานี้ ผมอยากให้คุณลองสำรวจเข้าไปในใจของตัวเอง ค้นหาความปรารถนาที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง จุดไฟนั้นให้ลุกโชน เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นเดียว ที่จะนำพาคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตครับ